ความเงียบเป็นสิ่งที่หลายคนมองข้ามไปในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวน ทั้งจากสภาพแวดล้อม และภายในจิตใจของเราเองเมื่อพูดถึงความเงียบหลายคนอาจนึกถึงการไม่พูดหรือการหยุดนิ่งในสถานการณ์บางอย่างแต่จริงๆแล้วความเงียบมีพลังที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าที่เราคิดมันไม่ใช่แค่การหยุดพูดหรือการไม่มีเสียงดังแต่เป็นการแสดงออกถึงความสามารถในการควบคุมอารมณ์ การมีความสงบในใจและการแสดงพลังที่ไม่ได้มาจากการพูดมาก แต่จากการแสดงออกในลักษณะของการทำอะไรด้วยความคิดรอบคอบและการตัดสินใจที่มีสติ จิตวิทยาแห่งความเงียบทำให้เราได้เห็นว่าความเงียบสามารถเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการแสดงวุฒิภาวะ Emotional Intelligence หรือการควบคุมอารมณ์และปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น อย่างมีสติการที่เราสามารถสงบากสงบใจ ในสถานการณ์ที่ตึงเครียด หรือเมื่อเผชิญกับความท้าทาย ไม่ใช่การหลีกเลี่ยงปัญหาแต่เป็นการจัดการกับสถานการณ์นั้นๆ ด้วยความคิดที่มีประสิทธิภาพ เมื่อเราเลือกที่จะเงียบเรามักจะทำเพื่อให้มีเวลาคิด และตัดสินใจอย่างมีสติเมื่อเปรียบเทียบกับการตอบโต้ด้วยอารมณ์ในทันทีความเงียบทำให้เรามีโอกาสในการฟังและเข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างลึกซึ้งในโลกที่เต็มไปด้วยการพูดคุยหยอและเสียงรบกวนความเงียบจึงเป็นการแสดงถึงความมีวุฒิภาวะในการใช้เวลาเพื่อสำรวจความคิดของตัวเอง และเลือกทางเลือกที่ดีที่สุดในแต่ละสถานการณ์ การใช้ความเงียบไม่เพียงแต่ช่วยให้เราคิดอย่างรอบคอบแต่ยังเป็นการแสดงถึงการควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ คนที่สามารถเงียบได้ในช่วงเวลาที่เหมาะสม จะไม่ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของอารมณ์ตัวเอง หรือสิ่งเร้าที่เข้ามาบกวน พวกเขามีความสามารถในการมองสถานการณ์จากมุมมองที่กว้างและลึกซึ้งไม่ถูกดึงไปตามกระแสอารมณ์ หรือความกดดันจากรอบข้าง ความเงียบยังสะท้อนถึงการเคารพในความคิดและมุมมองของผู้อื่น การฟังอย่างตั้งใจในขณะที่คนอื่นพูดเป็นการแสดงถึงความเคารพ และความเข้าใจที่ลึกซึ้ง ซึ่งต่างจากการรีบแสดงความคิดเห็น หรือพยายามพูดเพื่อให้ตัวเองได้รับการยอมรับการฟังในความเงียบทำให้เราเข้าใจสิ่งที่คนอื่นพูดได้ดีขึ้น โดยไม่ถูกเบี่ยงเบนจากความคิดเห็น หรือการตัดสินใจที่ไม่ทันสังเกต ในบริบทของการสื่อสารความเงียบสามารถเป็นเครื่องมือที่มีพลังในการทำให้ข้อความที่เราอยากสื่อออกไปได้รับความสนใจอย่างเต็มที่เมื่อเราพูดน้อยแต่ใช้ความเงียบเพื่อเน้นย้ำ หรือสะท้อนความหมายที่ลึกซึ้งการเงียบสามารถสื่อถึงความมั่นใจและความคิดที่มั่นคง โดยไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดมากมาย หรือเสียงดังเพื่อตอกย้ำสิ่งที่เราต้องการจะบอก หนึ่งในแง่มุมที่น่าสนใจเกี่ยวกับความเงียบคือความสามารถในการสร้างพื้นที่ให้กับตัวเอง และผู้อื่น ในความสัมพันธ์ความเงียบในบางครั้งสามารถเป็นสิ่งที่ทำให้คนอื่นรู้สึกถึงความเคารพ และการยอมรับโดยไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากมาย สิ่งนี้สามารถสร้างความมั่นใจและความสบายใจในตัวของผู้อื่น เพราะในความเงียบเราสามารถสื่อสาร ถึงความเข้าใจและความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกว่าคำพูดที่อาจจะถูกพูดออกมาโดยไม่ทันคิด ในมุมมองของจิตวิทยาความเงียบสามารถบ่งบอกถึงการควบคุมภายในและการเติบโตทางจิตใจคนที่มีความสามารถในการอยู่ในความเงียบและควบคุมตัวเองได้ดีมัก จะมีความเข้าใจในตัวเองสูง และรู้ว่าเมื่อไรควรพูดเมื่อไรควรเงียบความสามารถในการจัดการกับความรู้สึกของตัวเองในสถานการณ์ต่างๆจะช่วยให้พวกเขาสามารถตัดสินใจได้อย่างมีสติและมีประสิทธิภาพมากกว่า ในทางกลับกันการเลือกที่จะไม่เงียบหรือไม่สามารถควบคุมการพูดของตัวเอง ในสถานการณ์ที่ควรจะสงบมักจะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ไม่พึงประสงค์ไม่ว่าจะเป็นการตอบโต้ในทางลบหรือการพูดที่ทำให้สถานการณ์ยิ่งแย่ลง ดังนั้นการฝึกฝนให้มีความสามารถในการใช้ความเงียบได้อย่างเหมาะสม จึงเป็นทักษะที่สำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและการตัดสินใจที่มีประสิทธิภาพ บางครั้งความเงียบสามารถเป็นการแสดงออกถึงความมั่นใจในตัวเอง เพราะคนที่มั่นใจมักจะไม่ต้องการแสดงออกด้วยคำพูดที่มากมาย หรือพยายามโน้มน้าวผู้อื่น โดยการพูดตลอดเวลาพวกเขาสามารถอยู่ในสถานการณ์ที่เงียบสงบได้อย่างมั่นคงรู้จักการใช้เวลาคิดและตัดสินใจอย่างรอบคอบมากกว่าแค่การตอบสนองตามอารมณ์ หรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ในที่สุดความเงียบไม่ใช่แค่การไม่พูดแต่เป็นการแสดงถึงความเข้าใจในตัวเองการเคารพผู้อื่น การมีสติในการตัดสินใจและการมีวุฒิภาวะในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆด้วยความคิดที่ลึกซึ้งและมีประสิทธิภาพความเงียบจึงเป็นพลังที่ไม่สามารถมองข้ามได้และมันจะช่วยให้เราสามารถเติบโตและพัฒนาตัวเองในทุกๆด้านของชีวิต ความเงียบยังมีบทบาทสำคัญในการสร้างพื้นที่สำหรับการเติบโตภายในความเงียบช่วยให้เราหยุดนิ่ง และมองไปข้างในการไม่พูดหรือการไม่แสดงออกทางอารมณ์ในบางครั้งเปิดโอกาสให้เราทบทวนความคิดและความรู้สึกของตัวเองอย่างลึกซึ้งเมื่อเราเงียบเราสามารถเข้าใจตัวเองได้มากขึ้นว่าความรู้สึกหรือความคิดใดที่แท้จริงและสมควรได้รับการสนใจและความรู้สึกใดที่เกิดจากความเครียดหรือการกดดันจากภายนอก การที่เราสามารถอยู่ในความเงียบได้โดยไม่รู้สึกอึดอัดหรือแปลกแยกยังสะท้อนถึงระดับของการยอมรับตัวเองและความพึงพอใจในสิ่งที่เราเป็น เราไม่จำเป็นต้องพูดหรือทำอะไรเพื่อแสดงให้คนอื่นเห็นว่า เราเป็นใครการที่เราสามารถอยู่ในสภาวะเงียบสงบได้เป็นการยืนยันว่า เราเข้าใจตัวเองและมีความมั่นคงภายในไม่ต้องการการยืนยันจากผู้อื่นผ่านคำพูดหรือการกระทำในแง่ของการติดต่อสื่อสารความเงียบยังสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการสะท้อนความหมายได้อย่างทรงพลังบางครั้งการหยุดพูดในช่วงเวลาสำคัญสามารถทำให้คำพูดที่ตามมามีความหมายมากขึ้นเมื่อคนเรารู้สึกว่าเวลานั้นมีความเงียบสงบพวกเขาจะให้ความสำคัญกับสิ่งที่กล่าวออกมามากขึ้น พูดอีกในหนึ่งการที่เราเลือกที่จะพูดน้อยแต่พิจารณาอย่างรอบคอบจะทำให้คำพูดของเรามีผลกระทบมากกว่าการพูดมากเกินไป ความเงียบยังช่วยในการลดความขัดแย้งและสร้างบรรยากาศที่สงบสุข เมื่อเราเงียบในขณะที่คนอื่นแสดงความรู้สึกหรือความคิดเห็นออกมาเราจะสามารถฟังและเข้าใจสิ่งที่คนอื่นพูดได้มากขึ้นโดยไม่รีบตัดสินหรือตอบโต้ทันทีบางครั้งการไม่ตอบสนองในทันทีที่ถูกกระตุ้นด้วยอารมณ์หรือการแสดงออกที่มีความขัดแย้งสามารถช่วยให้ความตึงเครียดลดลงได้เพราะมันเปิดโอกาสให้ทุกคนมีเวลาคิดและคำนึงถึงสิ่งที่พูดอย่างรอบคอบ ความเงียบยังเป็นการฝึกฝนการควบคุมตนเองและการพัฒนาทักษะทางอารมณ์การเงียบในช่วงที่เราเผชิญกับความเครียดหรือความยากลำบากทำให้เราไม่ตกอยู่ภายใต้อารมณ์และกระทำในสิ่งที่อาจนำไปสู่ผลเสียต่อเราและผู้อื่นได้การฝึกฝนการเงียบในสถานการณ์ที่ตึงเครียดช่วยให้เราเรียนรู้ที่จะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆโดยไม่ปล่อยให้ความรู้สึกชั่วขณะมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจสิ่งที่สำคัญอีกอย่างคือความเงียบยังสามารถเป็นเครื่องมือในการสร้างพื้นที่ให้ผู้อื่นได้แสดงออกถึงแม้เราจะไม่พูด แต่การให้คนอื่นมีพื้นที่ในการแสดงความรู้สึกหรือความคิดเห็นได้โดยไม่ถูกรบกวนเป็นการให้ความเคารพและเข้าใจในมุมมองของพวกเขาการที่เราฟังในความเงียบอย่างตั้งใจจะช่วยให้คนอื่นรู้สึกว่าเขามีค่าและได้รับการยอมรับซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพและยั่งยืนในหลายๆกรณีความเงียบสามารถทำให้เรามองเห็นภาพรวมของสถานการณ์ได้ชัดเจนขึ้นในขณะที่เสียงรบกวนภายนอกหรือความคิดที่เร่งรีบอาจทำให้เราไม่สามารถตัดสินใจอย่างรอบคอบได้การที่เราหยุดนิ่งและให้เวลาในการสะท้อนความคิดภายในตัวเองทำให้เราเห็นรายละเอียดหรือแง่มุมที่สำคัญที่อาจหลุดลอยไปได้ การเงียบทำให้เราไม่ถูกดึงไปตามกระแสอารมณ์ หรือคำพูดของผู้อื่น แต่เป็นการฟังตัวเอง และนำเสนอสิ่งที่สำคัญและเป็นประโยชน์ที่สุด ความเงียบยังสามารถเป็นการแสดงออกถึงความพัฒนาทางจิตใจของเรา โดยเฉพาะเมื่อเราผ่าน ช่วงเวลาที่ยากลำบาก หรือสถานการณ์ที่ท้าทายความสามารถในการเงียบในช่วงเวลานั้น ไม่ใช่การหลบหนีจากความจริงแต่เป็นการเผชิญหน้ากับมันอย่างมีสติ และคิดอย่างลึกซึ้งบางครั้งการเงียบในช่วงเวลาที่คนอื่น อาจจะตอบโต้หรือแสดงออกอย่างรุนแรง เป็นการแสดงถึงความเข้าใจและการยอมรับในตัวเองรวมถึงการให้เกียรติและเคารพในสิทธิของผู้อื่น ในการแสดงออกตามวิธีทางของพวกเขา ดังนั้นความเงียบไม่ใช่เพียงแค่การหยุดพูดหรือการไม่แสดงออกทางกายภาพ แต่เป็นการแสดงถึงความมีสติความเข้าใจในตัวเอง และการควบคุมอารมณ์ที่สามารถนำไปสู่ความสำเร็จ ทั้งในชีวิตส่วนตัวและการทำงานความเงียบมีพลังในการเปิดพื้นที่ให้กับการเติบโตทั้งในด้านจิตใจ และความสัมพันธ์ความสามารถในการใช้ความเงียบอย่างมีประสิทธิภาพเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการพัฒนาวุฒิภาวะและเป็นกุญแจสำคัญในการเข้าใจโลกและผู้อื่น ในวิธีที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เมื่อเราพูดถึงความเงียบในแง่ของการพัฒนาตนเองความเงียบไม่ได้เป็นเพียงแค่การหลีกหนีจากความเครียด หรือสถานการณ์ที่ยากลำบากแต่เป็นกระบวนการที่ช่วยให้เราก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง เมื่อเราเงียบและหยุดคิดในสถานการณ์ที่ยากจะทำให้เราได้เห็นทั้งมุมมองของตนเองและมุมมองของผู้อื่นชัดเจนขึ้น บ่อยครั้งที่ความเงียบทำให้เราได้ค้นพบคำตอบที่อยู่ในใจของเราเอง ซึ่งอาจจะซ่อนอยู่ในความวุ่นวายของคำพูดและความคิดที่มากเกินไป เมื่อเราหยุดนิ่งและสงบเราจะเห็นแสงสว่างของการตัดสินใจที่มีความชัดเจนและสมเหตุสมผล ในทางจิตวิทยาการฝึกฝนการใช้ความเงียบถือเป็นหนึ่งในวิธีที่ดีที่สุด ในการพัฒนาความสามารถในการควบคุมจิตใจและอารมณ์ การเงียบทำให้เราได้มีเวลาคิดถึงความรู้สึก และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างเต็มที่ และช่วยให้เราตระหนักถึงสิ่งที่สำคัญจริงๆ ในชีวิตบางครั้งเรามักจะพูดหรือแสดงออกไปโดยไม่ทันคิดถึงผลกระทบจากคำพูดนั้น แต่การฝึกเงียบและรอเวลาให้เกิดความคิดรอบคอบก่อนจะพูดหรือทำจะช่วยให้เราสามารถตัดสินใจได้อย่างมีสติ ความเงียบยังมีบทบาทสำคัญในความสัมพันธ์ ระหว่างบุคคล การให้เวลาในการเงียบและการไม่รีบร้อนที่จะตอบสนองหรือแก้ไขปัญหาทันทีเป็นการแสดงถึงการยอมรับและเคารพผู้อื่นการฟังอย่างตั้งใจโดยไม่แทรกแซงหรือพยายามแก้ไขสิ่งที่คนอื่นพูดเป็นสิ่งที่ช่วยให้เกิดการเข้าใจที่ลึกซึ้งมากขึ้น ความเงียบในความสัมพันธ์สามารถแสดงให้เห็นว่า เรามีความสามารถในการให้ความสำคัญกับความรู้สึกของผู้อื่นและรู้ว่าเมื่อไรควรหยุดพูดเพื่อให้คนอื่นมีพื้นที่ในการแสดงออก ในระดับที่ลึกขึ้นความเงียบช่วยสร้างพลังภายในที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้อย่างแท้จริง การเรียนรู้ที่จะเงียบเมื่อเราเผชิญกับความยากลำบากหรือเมื่อเราเจอกับสถานการณ์ที่ท้าทายทางอารมณ์ไม่เพียงแต่ช่วยลดความเครียดในขณะนั้นแต่ยังช่วยสร้างความมั่นใจในตัวเองในระยะยาวคนที่สามารถเงียบในช่วงเวลาที่เหมาะสมจะรู้สึกถึงพลังของการควบคุมตัวเองได้อย่างเต็มที่พวกเขาจะมีความมั่นใจในการตัดสินใจโดยไม่ต้องพึ่งพาคำพูดของผู้อื่น หรือความคาดหวังจากสังคม ความเงียบในบางครั้งอาจทำให้เราเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ในตัวเองและโลกใบนี้บ่อยครั้งที่เราต้องเผชิญกับความยุ่งเหยิงของชีวิต และถูกกระตุ้นให้ตอบสนองอย่างรวดเร็ว แต่ในความเงียบเราสามารถตระหนักถึงคำตอบที่อาจไม่ได้อยู่ในเสียงรบกวน แต่กลับอยู่ในพื้นที่ของการตั้งคำถาม และพิจารณาอย่างรอบคอบโดยการเข้าใจความรู้สึก และเหตุผลของตนเองเราจึงสามารถเผชิญหน้ากับโลกภายนอกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงและข้อมูลมากมายการฝึกการใช้ความเงียบเพื่อคัดกรองสิ่งที่สำคัญและปล่อยให้สิ่งที่ไม่จำเป็นหลุดออกไปเป็นการฝึกทักษะที่สำคัญในการจัดการกับความเครียดและความยุ่งเหยิงต่างๆความเงียบทำให้เรามีโอกาสได้เลือกว่าจะรับสิ่งใดเข้าสู่จิตใจและจะปล่อยสิ่งใดให้หลุดไปซึ่งช่วยให้เราเลือก และใช้พลังในทางที่ดีที่สุด ในแง่ของการพัฒนาทางจิตใจความเงียบเป็นตัวช่วยที่สำคัญในการฟื้นฟู และรักษาจิตใจ ให้สงบสุขเมื่อเราต้องเผชิญกับความเหนื่อยล้าหรือความเครียดจากการทำงานและชีวิตประจำวันความเงียบสามารถเป็นวิธีที่ช่วยให้เราฟื้นฟูพลังในตัวเองได้ดีที่สุดไม่จำเป็นต้องหาคำตอบจากภายนอกหรือจากคำพูดของผู้อื่น แต่การหาคำตอบภายในและใช้เวลาในการคิดด้วยตัวเองจะช่วยให้เราฟื้นฟูความสงบและพลังที่สูญเสียไป การฝึกความเงียบจึงเป็นการฝึกฝนวิธีคิดที่มีความสุขุมรอบคอบ และเป็นการพัฒนาความสามารถในการจัดการกับชีวิตและปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างมีสติหากเราเรียนรู้ที่จะใช้ความเงียบอย่างมีสติ และเป็นประโยชน์ ในสถานการณ์ต่างๆจะช่วยให้เราก้าวผ่านความยากลำบากไปได้อย่างมีคุณภาพและมั่นคงมากขึ้น ความเงียบไม่ใช่แค่การหลีกเลี่ยงเสียงรบกวนจากภายนอกแต่เป็นการเรียนรู้ที่จะได้ยินเสียงภายในและให้ความสำคัญกับสิ่งที่ทำให้เราเติบโตและพัฒนาในทุกๆด้านของชีวิต เมื่อเราพูดถึงความเงียบในแง่มุมของการพัฒนาและการเติบโตทางจิตใจความเงียบยังมีบทบาทสำคัญในด้านการเสริมสร้างสติปัญญาและการมองโลกในมุมที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นในช่วงเวลาที่เราต้องเผชิญกับความยากลำบากหรือความท้าทายในชีวิตการเลือกที่จะเงียบสามารถช่วยให้เรามองเห็นสภาพแวดล้อม และสถานการณ์โดยไม่ถูกรบกวนจากเสียงภายนอกหรืออารมณ์ส่วนตัวมันเป็นการหยุดนิ่งเพื่อมองสิ่งต่างๆในมุมที่ไม่เคยเห็นมาก่อน โดยเฉพาะในเวลาที่เรารู้สึกท้อแท้หรือไม่แน่ใจในทางที่ควรเดินการเงียบจะทำให้เรามีโอกาสคิดใหม่ และตัดสินใจอย่างรอบคอบ ในแง่ของการเติบโตทางจิตวิทยาความเงียบช่วยให้เราสามารถทำความเข้าใจกับความรู้สึกภายในของตัวเองได้ดีขึ้น เมื่อเราหยุดพูดและไม่รีบร้อนที่จะแสดงออกเรามักจะพบว่า เรามีคำตอบที่ซ่อนอยู่ภายในจิตใจ ซึ่งอาจจะถูกบดบังไปด้วยเสียงจากสิ่งรอบข้างหรือความคิดที่แย่งความสนใจของเราเมื่อเราเงียบเราสามารถเริ่มฟังตัวเองอย่างแท้จริงการฟังความคิดและความรู้สึกของตัวเองช่วยให้เราเข้าใจจุดอ่อนจุดแข็งและทิศทางที่ต้องการเดินในอนาคตการพัฒนาความสามารถในการอยู่กับความเงียบและใช้มันเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้และเข้าใจตัวเองจึงเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตที่สำคัญในชีวิต นอกจากความเงียบจะช่วยในด้านการพัฒนาตัวเองแล้ว ยังเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเข้าใจและเชื่อมโยงกับผู้อื่นในเชิงลึกได้มากขึ้นด้วยการให้ความสำคัญกับการฟังอย่างเต็มที่ เราสามารถสร้างพื้นที่ที่ผู้อื่น รู้สึกว่าตัวเองได้รับการยอมรับและเคารพความสามารถในการไม่แทรกแซงหรือหยุดพูดและให้เวลาให้คนอื่นได้พูดจนจบถือเป็นการแสดงถึงการให้เกียรติ ในความคิดและความรู้สึกของผู้อื่นการฟังอย่างตั้งใจในความเงียบสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มีความลึกซึ้งยิ่งขึ้นเพราะมันไม่เพียงแค่แสดงถึงความใส่ใจในคำพูดของผู้อื่นแต่ยังแสดงถึงความเข้าใจในสิ่งที่คนอื่นต้องการสื่อสาร ทั้งในระดับคำพูดและอารมณ์ การใช้ความเงียบในการฟังอย่างมีสติยังเป็นส่วนสำคัญ ที่ช่วยให้เราเข้าใจมุมมองและความต้องการที่แท้จริงของงอคนอื่นได้ดีขึ้นการพูดมากเกินไปบางครั้งอาจทำให้เราพลาดโอกาสที่จะได้ยินสิ่งที่สำคัญจากคนรอบข้างในขณะที่ความเงียบจะทำให้เรามีสมาธิและความตั้งใจในการรับฟังสิ่งที่ซ่อนอยู่ในคำพูดของคนอื่น การให้พื้นที่เงียบสำหรับคนอื่นแสดงออกสามารถช่วยให้เราเรียนรู้จากพวกเขาและเข้าใจถึงสิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ซึ่งส่งผลดีต่อการสร้างความสัมพันธ์ที่มีความเข้าใจและเคารพซึ่งกันและกัน ในบางกรณีความเงียบยังเป็นเครื่องมือที่มีพลังในการแก้ไขสถานการณ์ที่ตึงเครียด หรือขัดแย้งโดยเฉพาะในเวลาที่เราต้องเผชิญกับข้อขัดแย้งหรือการปะทะทางความคิดความเงียบในช่วงเวลานั้น ช่วยให้ทุกฝ่ายมีเวลาคิดและทำความเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น การตอบโต้ด้วยความเงียบไม่เพียงแต่ช่วยบรรเทาความตึงเครียด แต่ยังสามารถนำไปสู่การคิดอย่างมีเหตุผล และการพิจารณาจากมุมมองที่เป็นกลางมากขึ้น การหยุดพูดในช่วงเวลานั้นเป็นการแสดงถึงความมั่นคงทางจิตใจ และการควบคุมอารมณ์ ซึ่งช่วยให้สถานการณ์ไม่บานปลาย และกลับมาสู่การพูดคุยในทางที่สร้างสรรค์ได้ ในเชิงลึกของจิตวิทยาความเงียบยังสามารถเป็นเครื่องมือในการเพิ่มความแข็งแกร่ง ในจิตใจ เพราะมันช่วยให้เราหยุดคิดและจัดการกับอารมณ์ต่างๆ ที่อาจจะรบกวนการตัดสินใจของเราความมสามารถในการเงียบและยอมรับความสงบ ในขณะที่ความเครียดหรือความวิตกกังวลเกิดขึ้นเป็นการพัฒนาความแข็งแกร่งทางจิตใจที่สำคัญเมื่อเราไม่ให้ความคิดหรืออารมณ์มีอิทธิพลมากเกินไปเราจะสามารถอยู่ในสถานการณ์ที่ท้าทายได้อย่างมีสติ และรับมือกับมันได้ดียิ่งขึ้น ในหลายๆ ครั้งความเงียบก็สามารถเป็นตัวบ่งชี้ถึงความสุขุม และการตัดสินใจที่มีวิจารณญาณที่ดีคนที่สามารถใช้ความเงียบได้อย่างเหมาะสม ไม่จำเป็นต้องแสดงออกทุกครั้งที่มีโอกาสพวกเขาจะรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ควรพูดและเมื่อไหร่ที่ควรเงียบการไม่พูดไม่ใช่การหลีกหนีจากปัญหาหรือการไม่สนใจแต่เป็นการเลือกที่จะให้เวลาในการตัดสินใจอย่างรอบคอบและไม่รีบเร่งที่จะตอบสนองต่อสถานการณ์ใดๆการเลือกที่จะเงียบในบางช่วงเวลาสะท้อนถึงความเข้าใจในตัวเองและในสิ่งที่เป็นจริง และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมการพูดออกมาอย่างชัดเจน จะทำให้คำพูดนั้นมีความหมายและผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ ความเงียบเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการช่วยให้เราเติบโตและพัฒนาทางจิตใจในทุกช่วงเวลาของชีวิต เมื่อเราสามารถควบคุมความเงียบและใช้มันในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี การแก้ไขปัญหา และการตัดสินใจอย่างมีสติเราก็สามารถนำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จในทุกๆด้านไม่ใช่เพียงแค่ในด้านการสื่อสาร แต่ในด้านการเติบโตภายในและการสร้างชีวิตที่มีคุณค่ามากยิ่งขึ้น สรุปความเงียบมีพลังที่ซ่อนอยู่ในการพัฒนาทั้งจิตใจ และความสัมพันธ์ของเราในการพัฒนาอารมณ์ และความคิดความเงียบช่วยให้เราหยุดนิ่ง และมีเวลาคิดอย่างลึกซึ้ง ทำให้เราสามารถตัดสินใจด้วยสติและหลีกเลี่ยงการตอบสนองด้วยอารมณ์การฝึกเงียบช่วยให้เราเข้าใจตัวเองดีขึ้นมองเห็นคำตอบที่ซ่อนอยู่ภายในและทำให้สามารถจัดการกับความเครียดและสถานการณ์ต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในเชิงจิตวิทยาความเงียบช่วยเพิ่มความมั่นคงในจิตใจและความสามารถในการควบคุมอารมณ์มันยังเป็นเครื่องมือที่ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่มีความเข้าใจและเคารพผู้อื่น เพราะการฟังอย่างตั้งใจและไม่รีบตอบสนองทำให้เราเห็นมุมมองของผู้อื่นได้ชัดเจนยิ่งขึ้น การใช้ความเงียบในเวลาที่เหมาะสม ไม่ใช่การหลบหนีจากปัญหาแต่เป็นการเลือกที่จะให้เวลาคิด และตัดสินใจอย่างรอบคอบ ซึ่งทำให้เรามีความสุขุม และสามารถสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ จากการพูดในเวลาที่เหมาะสมความเงียบจึงเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการเติบโตทั้งทางจิตใจ และในชีวิตประจำวัน